ดีครับเราอยู่ในช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official นะครับผม ขณะนี้เราก็ อยู่รถแห่นะครับ วันนี้ฟลุ๊ค พงศธรจะขึ้นรถแห่นะครับ วันนี้ แม่ พี่ช้างสวัสดีครับ
โอ้ยก็หลายช่องแน่วันนี้
อุ้ยกันเนาะไอ้ไทยเนี่ย
ตอนนี้กำลังสิเริ่มแห่บ่าย 2พอดีเล่นแล้วจาก น้องตาดมาเล่นจากน้องตาดมาเลิกประมาณ
โอ้วันนี้
11:30แล้วก็ตีรถต่อมาเลย
โอ้แสดงว่าวันนี้สองงาน
ครับวันนี้สองงานครับผมอยากได้สามอยู่แต่มันไม่ถึงครับ
โอ้ย ซ้ำนี่ก็จะเมื่อยล่ะ
สองกะก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมไม่เยอะไม่มากนะครับถือว่าพอดีพอดีนะครับผมฝากน้ำเด้อพี่น้องนะครับผมอันนี้ไลฟ์ช่องหลักช่องหลักใช่ไหม บันทึกคลิป ช่องหลักหรือช่องหยัง
ช่องรักค่ะ
ช่องหลักช่องอะไรเอ่ยชื่อช่อง
สาวน้อยเพชรแพงค่ะ
ครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องหลักเด้อพี่น้องนะครับผมฝากไปกดไลค์กด subscribe ให้ช่องคนเลี้ยงช้างนะครับผมตอนนี้หนูไม่ค่อยได้ทำคลิปเลย
หนูไม่ก็ได้ทำคลิป
เพราะว่าหนูก็ไม่มีเวลาไลฟ์สดด้วย เพราะว่าหนู ไม่มีเวลาเลย
หนูงานเยอะ
หนูยุ่งถ้าหนูได้ขึ้นรถแล้วมันลำบาก นะครับปกติครับผมนะไม่ใช่คนดังนะครับ คนดำครับผม นะครับฝากพี่ๆฝากพี่ๆแอดมินด้วยนะครับฝากช่องพี่ปุ๊กด้วยนะครับ
นิดนิดหน่อยหน่อย
อันนี้ยอดติดตามน่าจะประมาณ200,000แล้วน้องปุ๊ก
ยาว่ะ
เอา
7,000
โอ้7,000นะครับทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับผมนะครับ
ครับผม เดี๋ยว ให้พี่ช่างนี่แหละแชร์ลงช่องพี่ช่าง
โอ้
แล้วก็เดี๋ยวให้แอดมินแชร์พร้อม
แม่นค่ะเดี๋ยวแช่
ช่องพี่ช่างเนี่ยบ่ค่อยได้แชร์เลยบ่ค่อยได้ลงเลยนะครับ อยู่ซ้ำเก่าแล้วก็บ่ทันไปไสอยู่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับฝากพี่น้องครับไปอยู่ใกล้มาเป็นกำลังใจสาวน้อยวงใหญ่นะครับ เพราะว่าวันนี้งานใหญ่มาก
แม่นจ้ะ
บิ๊กเหมือนคล้ายๆบิ๊กเมลเทนเลยนะบรรยากาศ
แมนแมนแมน
นะครับบิ๊กเมลเทนนี่คือเขาจะกางเต็นท์เนี่ยเรากางป่าอ้อยครับผม
เออ <laughs> บิ๊กเมาเทนเขากลางหุบเขา
กางภูเขาแต่เราไปกางป่าอ้อยนะครับผมนะรู้ไหมว่าคือช้างชอบกินอะไรช้างชอบกินอ้อยนะครับผมอ้อยรถไถเยอะมากเลยไม่ต้องกลัวครับผม
เออ เออ อ่า
แล้วก็ฝาก ฝากโบก็มีโว้ย นะครับฝากพี่ฝากน้องน้ำเด้อนะครับผมนะจ้าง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 รถแห่ครับผม 0619393915จ้างจ้างจ้างเด้อพี่น้องรถแห่สองหน่วยนะครับหน่วยหนึ่งลำเพลินเต้ยเสดิร์ดหน่วยสอง
อันนี้ก็ ช่องหลักคือกันหมดนี่
หน่วยสอง
โอ้ตัวนี้ไลฟ์สด
หน่วยสองลำแพนเต้ยเสดิร์ดครับผมจ้างจ้างจ้าง 0619393915เราสมัครเจ้าภาพรายอัตรานะครับภายในระยะ ตลอดฤดูกาลนะครับผมฤดูกาลนี้ฤดูกาลต่อไปฤดูกาลถัดไปอีกนะครับ
และวันนี้ พ่อเข็มบอกว่าให้ฟลุ๊ค
ว่า
พงศธรขึ้นรถแห่ด้วย
ฟุกได้ถ้าฟุกจะขึ้นไปขึ้นเลยมาเลยนะครับมาเลย ยินดีเลยนะครับเพราะว่า
เฮ้ ย
ขึ้นแบบไม่มีค่าตัวว่าแต่
อะไรรู้ไหม
ผมก็เลยคิดอยู่ว่าเอ๊ะ
ขึ้นแบบได้ก็ค่ะ
ขึ้นแบบไม่มีค่าตัวแต่ผมก็เลยคิดอยู่เอ๊ะ จังไหนเนาะดีเนาะ
ฟังแปลกๆนะ
มันฟังแบบยังไงไม่รู้เอ๊ะไม่ค่อยได้ยินนะ
มันฟังแปลกๆใช่ไหม โอ้พูดไปพูดมาเนาะพูดถึงเรื่องใครพูดถึงเรื่องเงินไม่ค่อยได้ยินนะห้ามพูดเรื่องเงินกับผมนะ
น้องๆ3 วันในราคา333
อะไรนะไม่ได้ยิน
กุ้มปีดค่ะกุ้มปีด
เท่าไหร่
คุมปิด
เก้ามือก็จะเป็น999 บาท
ครับผม
3 มื้อก็จะเป็นราคา 233 บาท
เข้ากลุ่มปิดเข้ากลุ่มปิด
ครับผมใครที่อยากเข้ากลุ่มปิดต้องทำยังไง
ทักไปได้ทางเฟซบุ๊กสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจค่ะพี่น้อง
ครับผมกติกาเดิมเงื่อนไขเดิมนะครับพี่น้องนะครับผมกลุ่มปิดที่เฮาเฮ็ดไว้หรือว่านะครับที่นำเสนอให้พี่น้องดูครับผมว่าเอาแบบราคาที่แบบเราจับต้องได้ประหยัดประหยัดนะครับตีไปแล้วมือหนึ่งมันบ่กี่บาทนะครับ
ค่ะ
ถือว่านะครับช่วยสนับสนุนศิลปินสนับสนุนวงนะครับให้พี่น้องนะครับได้นะครับสนับสนุนวงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิได้เฮาสิได้มีงานเฮ็ดนะครับ อีกอย่างหนึ่งเขาจะได้มีค่าโต
อันนี้ย่างรักเลยแหละค่ะ
ครับเขาจะได้มีค่าโตครับผม
ประเด็นหลักประเด็นหลัก
ประเด็นหลักนะครับผมขอบคุณด้วยสำหรับแม่ช่องแม่
ครับผม
คือหลายๆคนหลายๆคลิปหลายๆช่องถามหานะครับผมบ่ได้ไปไสหรอกครับเพียงแต่ผมบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ลงคลิปเท่านั้นเองนะครับผมยังอยู่นะครับผมฮะบอสโจไล่ออกเมื่อไหร่เมื่อนั้นเราจะรู้ข่าวนะครับผม
แมนครับ
สวัสดีครับน้องกด
พ่อคือว่าอะไรออกแล้วนอกไป
เอา
เรื่องยังมาไปเที่ยว
เอา
คนละอย่าง
กดเรื่องที่มันเขาจอดรถอยู่ไสนี่
นี่เอาไปเฮ็ดหยังกินเนี่ย
ไฟคอตุ่ม
ว่าสิเอาไปอัน
ไปลาบโอ้ยได้วงเขาห้ามกินเป็ดกินเป็ดบ่ได้
ไปยิงมัน
เด็ดเด้ดิ
โอ้ตัวนี้ห่าน
งานบ่
อัน
ตัวผู้ตัวแม่น่ะนะ
นี่หำจงใจตะโผ
เอากด ถือให้แน่
บ่สิไปแล้ว
ถ่ายบ่ถ่ายรูปแป๊บเดียว นี่
มา ไปนอนแล้ว
วันนี้ฟลุ๊ค พงศธรจะขึ้นรถแห่ ไปหาแต่งตัวกัน ไป
ได้แล้วมาไปเนี่ย
มาแล้วครับ
ไหนอ่ะ
กลับมาอันที่ขอ
ไหน มาวิเคราะห์กันนะ
กดรังสิมัน
<laughs>
เดี๋ยวกูแรกพอกัน
น้ำนายเลย
นะครับผม กะสิมาขึ้นรถแห่นะครับ เดี๋ยวไปหาเปลี่ยนชุดนะครับผม เปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังให้มันเรียบ นะครับ ไปหาหม่องอยู่หม่องเซาครับจักหน่อย เดี๋ยวไปหาเปลี่ยนชุดก่อนจักคราว ครับ โอ้นะครับรถ วันนี้พี่ฟลุ๊คขึ้นรถแห่นะครับ ก็ คือว่าแบบว่าเอาม่วนๆกันนะครับผม ม่วนๆกัน ไปเล่นไปซอยครับ ซอยทีมของพ่อเข็มครับพี่โอพระลานชัยนะครับผม ซอยทีมรถแห่หน่วย2นะครับ บ่ได้มี ค่าจ้างอิหยังทั้งสิ้นแต่ว่าผมไปด้วยความเต็มใจนะครับผมเพราะว่าใจเราไปแล้วนะครับ ใจมันมักแหมครับพ่อแม่พี่น้องครับผม จั่งว่า ได้ไป จั่งว่า <laughs> ไปบอกพ่อเข็มว่าสิขึ้นรถแห่นำมื้อนี้นะครับ มักอยากร้องเพลงนะครับ ร้องเพลง ม่วนๆครับพ่อแม่พี่น้อง
เลยพอเขาเจ้าขี่ไปต้องเตา
ฮะ
อีเหลีย
ก็แม่นต้องเหม็นอยู่แล้ว
เอารถมาจอดอยู่ว่ามันจะผม
แม่นเอามาจอดนี่ซะ ซุมนั้นอยู่หั่นบ่นอนเทิงรถบ่ นี่เอามาจอดนี่มันจั่งห่ม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ส่ำนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ